เบิ่งเด้อพี่น้องป้าเดือนมาอยู่วงเวียนป้าเดือนมาซื้อของ อันนี้วงเวียนเด้อค่ะเด้อกลางหมู่บ้านเมืองเสาธงปลิวแหวงๆนี่ป้าเดือนมาอยู่กลางหมู่บ้าน เบิ่งกาตัวบักใหญ่จับอยู่อั่นพุ่น เบิ่งกาตัวใหญ่ๆพี่น้องป้าเดือนสิซุนให้เบิ่ง นั่นน่ะ จับอยู่ยอดอัน คฤหาสน์เขาเจ้า เบิ่งกาตัวใหญ่ๆจับอยู่ยอดปราสาทพุ่นน่ะ กับอยู่ยอดคฤหาสน์ เบิ่งนะ บินไปเกาะอยู่อั่นหม้องอันรับสัญญาณเขาเจ้าแหมเบิ่งนะ พุ่นน่ะ กา กาตัวใหญ่ๆพี่น้อง ให้เบิ่งกามันเฮ็ดอิหยัง ซูมมาใกล้ๆให้เห็นกาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกา กาในเมืองบ่คือกาบ้านนอกเด้พี่น้องเบิ่งแหน่ ยามเวลาเขาบินมาเขาบินมากิน นำเศษอาหารตกลงมานำพื้นนำหยังจั่งซี้ ห่าลางมื้อหลายหลายตัวมื้อนี้มาตัวเดียวน่ะ เบิ่งเมฆ ฝนสิตกบ่บุนี่ ฟ้าแจ้งจ่างป่างอยู่เบิ่งดู อันนี้ดอกคูณเด้อพี่น้องนะ ดอกคูณสีขาวยังบ่ทันได้เป็นมีตั้งแต่ดอกคูณสีเหลือง ฝั่งทางพู้นดอกคูณสีขาวบ่ทันเป็น พอดีป้าเดือนได้ไอติม ได้ไอติมมากินนำเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนไปซื้อไอติมมากินนำ โอ้ย